ตั้มฮะ
ตั้มฮะ
อะไรก็ได้นะครับอย่าเจาะลูกบอลผม เมื่อกี้เอาจากนี้ไปขอโทษพี่
ตั้มครับ ตั้มครับแนะนำนะฮะให้เอาข้าวหลามที่พกมานะครับทิ่มลูกบอลไปเลยนะครับผม
เฮ้ยเขาไม่มีสแปร์เปลี่ยนนะ ทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรวันนี้ตั้มเอาหัวก๊อกแบบใหญ่มานะฮะครับผม
นะฮะ ระหว่างเล่นเกมก็ช่วยพับเก็บสักครู่นะครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันสีฟ้านะครับได้กี่พินนะครับพี่ต้นพร้อมนะฮะ
นะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับพร้อมแล้ว1 2 3
โอ้โห
ไป
มาแรงมากมาแรงมากตอนไปแล้ว
เอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวพี่พลขาลงไหมฮะ
กี่พินกี่พิน กี่พิน
ขาลงหรือเปล่า
กี่พินนะ
เมื่อกี้มีลงอันเดียวฮะ
กี่พิน
เอ้าหนึ่งคะแนนเท่ากัน
จริงเหรอ
จริงๆพี่พลขาลงไหม
ยังไง
อ้าวไม่ได้นะครับเพราะระหว่างนั้นนะพี่พลเนี่ยขาตกมาก่อน
สรุป พี่พล
นะครับตกหรือเปล่าพี่ ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โดนไหมโดนไหม
เอางี้ตัดสินใจให้
ยังไงครับ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเค
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
รอบนี้นะครับทุกคนนะฮะช่วยดูด้วยนะครับว่าใครเนี่ยถ้าเกิดโดนลูกบอลแล้วขาตกปุ๊บนะครับนับเลยนะ
ถูกต้อง
นะครับจับขาด้วยครับห้ามเกี่ยวกัน
เดี๋ยวนะ ห้ามจับกันห้ามจับกันห้ามจับกันยืนขาเดียวห้ามจับกัน
ห้ามจับกันครับ นี่ห้ามเกี่ยวแขนห้ามเกี่ยวแขน เป็นมานั้นครับพี่เม็กห้ามเกี่ยวแขนครับโอเค
ห้ามจับกันนะห้ามจับกัน
นะฮะขาข้างหนึ่งนะครับ
สีฟ้าเสียงมาเลยสีฟ้า
ถ้าพร้อมแล้วครับ1 2 3ผมชอบท่าวิ่งพี่เขามากเลยนะฮะ
ไป เอ้ย
นั่นเท่าไหร่ครับเท่าไหร่กรรมการ
เท่าไหร่ฮะ
2 เพ
2 เป็นโอ้โห
น รอบนี้ถือว่าสีฟ้าได้เทียนไป1 เล่ม
หนึ่งเล่มสีฟ้าหนึ่งเล่ม
นะครับแข่งขันครั้งแรกเนี่ยสีฟ้านำไปก่อน
ถูกนะครับสีฟ้าเป็น กี่เล่มนะเอ้ย ขโมยเทียน ขโมยเทียนเอาไปนั่งเหรอครับพี่โอ้
นะฮะ มาครับ